การอ่านของเราน้อยมาก น้อยกว่าประเทศใกล้เคียงนะครับ น้อยกว่าสิงคโปร์น้อยกว่าอะไรต่างๆ หลายเปอร์เซ็นต์มาก เพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะผลักดัน ให้ นักเรียนของเราหรือผู้เรียนของเรามีนิสัยรักการอ่าน
มีความคิดเหมือนกับว่าเป็นแรงกระตุ้นเลยว่าอ่านหนังสือแค่7บรรทัดเป็นแรงกระตุ้นว่าเราจะทำยังไงให้เขาอ่านหนังสือได้มากกว่านี้ มีวิธีไหนบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะให้เราทำเนี่ยจะยอมทำค่ะ ขอให้เขาอ่าน
โรงเรียนบ้านฝั่งตื้นเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนนิสัยรักการอ่านให้แก่เยาวชนไทย โครงการห้องสมุดมีชีวิตครอบครัวอริยชนจึงได้ถูกจัดขึ้น เพื่อเป็นกิจกรรมให้นักเรียนได้ลงมือทำและสร้างเสริมนิสัยรักการอ่านของตนเอง
ที่มาของโครงการห้องสมุดมีชีวิตครอบครัวอริยชนก็คือว่าการอ่านหนังสือของโรงเรียน ในห้องสมุดมีเวลาอ่านน้อย เนื่องจากเด็กต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเรียน ก็เลยต้องการที่จะให้เด็กนั้นได้เอาหนังสือ ไปอ่านที่บ้าน การที่เด็กจะได้อ่านหนังสือที่บ้าน ได้อย่างสะดวกตอนโรงเรียนปิดเทอมหรือว่าหยุดติดต่อกันหลายๆวันก็ต้องมี จุดอ่านให้กับเด็ก
กิจกรรมบรรณารักษ์น้อยส่วนหนึ่งของโครงการห้องสมุดมีชีวิต เปิดโอกาสให้เด็กๆเรียนรู้ในหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองได้เป็นอย่างดี
บรรณารักษ์น้อยนั้น เป็นบรรณารักษ์ที่จะต้องมาปฏิบัติหน้าที่ประจำห้องสมุด ในการยืมคืนให้กับสมาชิก โดยใช้ บัตร ในการยืมหรือไม่ก็ใช้จากข้อมูลยืมคืนอัตโนมัติอะค่ะ เป็นการฝึกให้เขารู้จักระบบการยืมการคืน ตั้งแต่เล็กๆเลย บรรณารักษ์น้อยที่อยู่ในช่วงชั้นที่1กับช่วงชั้นที่2ก็จะมีรุ่นพี่ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ ที่อยู่ม.มัธยมนะคะม.1 ม.2 ม.3 เนี่ย เป็นคนสอนน้องก่อน ให้น้องรู้ว่าจะคืนยังไง จะคืนจากบัตรยังไงจะคืนจากเครื่องอัตโนมัติยังไงแล้วก็จะเสียบบัตรยังไง แล้วเอาขึ้นชั้นยังไงพี่เขาจะเป็นผู้สอน
หนูเป็นบรรณารักษ์น้อยค่ะ หนูมีหน้าที่สอดบัตรค่ะ หนูมีหน้าที่ยืมหนังสือแล้วก็ส่งหนังสือให้เพื่อนค่ะ หนูมีหน้าที่คือคีย์คอมกับยืมหนังสือค่ะ หนูมีหน้าที่จัด หนังสือค่ะ หนูมีหน้าที่ยืมหนังสือและส่งหนังสือค่ะ หนูมีหน้าที่เขียนหนังสือค่ะ
น้องตัวเล็กๆเขาจะรู้หน้าที่ของเขา เขาจะมีความรับผิดชอบในงานที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ เขาจะรู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วอีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นการฝึกให้เขาน่ะเป็นเด็กที่รู้จักให้บริการ
ก็เด็กเขาก็จะสนใจการอ่านมากขึ้นพอถึงเวลาที่เราจะบอกให้ไปค้นคว้าหรือให้ไปศึกษาอะไรต่างๆเด็กจะวิ่งเข้าไปดูแล้วก็ไปค้น การอ่านหนังสือของเด็กที่ในห้องสมุด
นอกเหนือจากกิจกรรมบรรณารักษ์น้อยที่เด็กๆ จะได้ฝึกทักษะทางด้านต่างๆ แล้ว ยังมีกิจกรรมบรรณารักษ์ครอบครัวที่ตัวแทนนักเรียนซึ่งได้รับคัดเลือกแต่ละคน จะต้องทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์ที่มุมอ่านหนังสือในบ้านของตนเอง และให้บริการยืมคืนแก่เพื่อนนักเรียนและคนในชุมชน
สำหรับบรรณารักษ์ครอบครัวของห้องสมุดมีชีวิตเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานี้มีอยู่ 25 จุด หรือ 25 คนที่จะไปให้บริการหมู่บ้าน ในเขตบริการทั้ง 8 หมู่บ้านเนี่ย เขาก็จะมี การคัดเลือกหนังสือ ตามที่สมาชิกต้องการอ่าน ในสัปดาห์แรกของเดือนเขาจะเอามาละเอามาคัดเลือกแล้วก็เอาไปจัด ตามมุมที่เขา คิดออกแบบอะไรเองหมดเลยตามวัสดุที่เราให้ไปเรียงออกแบบเองโดยดูต้นแบบจากห้องสมุดที่ครูได้ทำไว้ให้
น้องๆ ที่ได้รับเลือกให้เป็นบรรณารักษ์ครอบครัว จะต้องทำการคัดเลือกหนังสือที่อยากนำกลับไปที่บ้าน กรอกข้อมูลหนังสือทุกเล่มลงในสมุดบันทึกเพื่อทำการยืม
อย่างน้อย นักเรียนที่จะยืมนี่ 15 เล่มขึ้นไปแน่นอนเลยค่ะบางคนนี่อยากได้เยอะจะเอา30 เล่มจะเอามันเต็มกระเป๋าอะเล่มนี้คนนี้ก็อยากอ่านเล่มนี้คนนี้ก็อยากอ่านเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปนี่ บางคนไปกับรถของโรงเรียนเขาก็เอาใส่รถไปมันก็สบายนะไม่หนักแต่บางคนเนี่ย ปั่นจักรยานไปใช่ไหม มีตะกร้าเอาใส่หน้าตะกร้านั้นไป บางคนก็มีน้องซ้อนท้าย ก็ให้น้องถือก็มีเอาวางข้างหน้า <laughs> เอาไป
เมื่อบรรณารักษ์ครอบครัวแต่ละคนคัดเลือกและยืมหนังสือเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำกลับมาที่บ้านเพื่อมาจัดวางไว้ที่มุมหนังสือของตนเอง โดยที่บ้านของบรรณารักษ์ครอบครัวแต่ละหลัง จะมีธงสีม่วงและสีเหลือง เป็นสัญลักษณ์ให้คนอื่นๆรู้ว่าที่นี่เป็นจุดอ่านหนังสือ มุมอ่านหนังสือของแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันออกไป บรรณารักษ์ครอบครัวจะได้รับอุปกรณ์บางส่วน เช่น ชั้นหนังสือของตกแต่งบางอย่าง จากบรรณารักษ์ครอบครัวรุ่นพี่ แต่สำหรับส่วนอื่นๆ ก็คงขึ้นอยู่กับจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน ว่าจะมีไอเดียในการตกแต่งมุมหนังสือของตนเองให้ออกมาหน้าตาสวยงามยังไง
นี่คือมุมหนังสืออริยชนที่จะมี ประเภทหรือว่าสภาพภูมิอากาศเป็นการ์ตูนเป็นสารคดี หรือว่าประวัติศาสตร์ของเรานะคะ จะมีหลายเรื่องหลายรูปแบบให้ความรู้ให้สาระอะไรต่างๆ มากมายนะคะ ถ้าสมมุติเด็กท่านไหน ถ้าสนใจอ่านหนังสือก็มาอ่านตรงมุมนี้หรือว่า บริเวณนี้นะคะ เด็กบางคนถ้าสมมุติอ่านที่นี่ก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ให้อ่านแล้วแต่ว่าถ้าเด็กคนไหนยืมก็ให้ยืมไว้ที่บ้านก็จะมีการลงทะเบียนอยู่ตรงนี้นะคะ
คนที่จะต้องเข้าใช้ ที่คุณครูพอที่จะดูแลได้ ก็ต้องคือสมาชิกของโรงเรียน ที่จัดไว้ว่าหนูต้องอยู่กลุ่มเดียวกันนะ จะต้องเข้าไปใช้ก่อน แล้วสมาชิกทุกคนสามารถยืมไปให้พ่อแม่ พี่ป้าน้าอา ยืมอ่านได้หมดเลย ว่าเขาอยากอ่านอะไรก็ไปยืมมาให้อ่าน
กิจกรรมบรรณารักษ์ครอบครัวไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนที่เป็นตัวแทนบรรณารักษ์หรือนักเรียนที่มายืมหนังสืออ่านเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้สมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ รวมถึงคนในชุมชนได้อ่านหนังสือมากขึ้น ถือว่าเป็นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง และก่อให้เกิดความใกล้ชิดของคนในครอบครัวอีกด้วย
วันหนึ่ง ป่าตกอยู่ในความเงียบ สัตว์ทุกตัวหายไปไหนหมดนะ
อาทิตย์สีแดง อาทิตย์สีแดง แข็งแรงเต็มที่ แข็งแรงเต็มที่ ช้างสวมชุดนี้ ช้างสวมชุดนี้ เป็นสีถูกใจ เป็นสีถูกใจ มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งผ่านมา เห็นการกระทำของเขาเข้า จึงร้องเตือนว่า รู้ไหมว่ามันอันตรายเช่นนี้ รีบวางมันลงไปเถอะ
เสียงที่สะท้อนกลับมาคือผู้ปกครองเขาบอก เขาก็จะได้เรียนรู้กับเด็กไปด้วย บางทีเขา ไม่ได้มีหนังสือที่จะอ่าน พอเราเอาโครงการนี้เข้าไป เขาก็เริ่มสนใจแล้วก็เริ่มที่จะอ่าน เพื่อจะอ่านเพื่อจะได้มีความรู้เพื่อจะไปตอบกับลูกหลานด้วย
หนูอยากให้เพื่อนๆมาอ่านหนังสือค่ะ เพราะหนังสือทำให้เรามีความรู้และฉลาดค่ะ หนูอยากให้เพื่อนมาอ่านหนังสือเพราะจะ ได้ ฉลาดและ มีความรู้ สร้างศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ
แม้ว่าการอ่านหนังสือของเด็กๆที่นี่จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่ก็มีความสำคัญในการผลักดันให้เด็กๆเหล่านี้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่มีคุณภาพในการพัฒนาสังคม
คนที่ทำหน้าที่ของบรรณารักษ์ครอบครัวมีจิตอาสา พัฒนาสังคมส่งเสริมการอ่าน แนะนำการอ่านให้กับน้องๆ แนะนำการเล่านิทาน แนะนำระเบียบ แนะนำทุกๆอย่างนะคะ รางวัลที่รอคอยนี้จะได้ชั้นหนังสือ นะ ตามที่บรรณารักษ์ครอบครัวเขาใฝ่ฝันว่าเขาอยากได้